ณสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระครูสิริปริยัติคุณ วัดพระนอนจักรีวรวิหารดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหัวไผ่ พระครูสมุห์สมปองสุชีโล วัดพระปางมุนีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลต้นโพ พระครูปิยะปัญญาภรณ์ วัดตะโกรวม ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางระจัน พระครูบวรสาธุวัฒน์วัดสาธุการามดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลท่าข้ามแต่งตั้งณวันที่ 1 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 พระธรรมวชิรกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
วัดทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ตราตั้งเจ้าอาวาสอาศัยอำนาจตามความ ในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระครูวินัยธรสุมิตร สุจิตโตดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดข่อยสังฆาราม พระหวน กุล สีโล กุศลสีโลดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดม่วง พระปิยมิตรทีปธรรมโมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ พระจำรูญ กัลยาโนดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเสือข้าม พระอำนาจจันทาโค ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอกไม้ พระครูปลัดทวัฒน์ เตชะธโมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดทุ่ง พระครูพงพันธ์โทษครับพระพงพันธ์ กิติวังโสดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสุภาพัฒนาราม พระอาวุธชินวังโสดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดยายสร้อย พระมหาอัฐพล
นี่ก็ไว
อาทิจิตโต ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระแก้ววงเล็บเจดีย์กลางทุ่ง พระครูสถิตธรรมานุรักษ์ บัวลอย ญาณรักขิโตดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดน้อย พระสาร รัตน์ ผาสุโค ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเสมาทอง แต่งตั้งณวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ตาตั้ง รองเจ้าอาวาส อาศัยอำนาจตามความในข้อ 28 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความ ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูใบดีกาเจเด็ด นาควันโนดำรงตำแหน่ง รองเจ้าอาวาสวัดพระปางมุนี พระครูธรรมธรอภิรักษ์ ฐานวโรดำรงตำแหน่ง รองเจ้าอาวาสวัดน้อย พระใบดีกาสถาปัตย์ สุรคันโท ดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์ พระประหลัดณัฐพงศ์ ปัสสโน ดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดน้อยนางหงส์
ไป สองคนออกมานี่
แต่งตั้งณวันที่ 17 เดือนมกราคม
ไป
พุทธศักราช 2568 พระธรรมวชิรกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
สองคนออกมานี่ ออกมานี่วะ มานี่มา นั่งเลย เดี๋ยวลุกไหม ไม่ต้องเอานั่งเลย
ตาตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาส อาศัยอำนาจตามความในข้อ
เฮ้ยพระเข้าแดดร้อนบอกครับ
28 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่
ได้อยู่ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่มือแดดร้อนบอกครับ ไม่ร้อน
24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระชูศักดิ์โชติโก ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีสาคร พระนิกร รัตนญาโนดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพสี พระมหาพีระ ฐานวีโรดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสาธุการาม แต่งตั้งณวันที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 พระธรรมวชิรกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ตาตั้งพระกรรมวาจาจารย์ โดยได้พิจารณาเห็นเป็นการสมควรจึงจัดให้มีการฝึกซ้อมอบรม พระกรรมวาจาจารย์ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อสวด
นั่งปะเป็ดอย่าลุกนั่ง
กรรมวาจา
อย่า
นั่งก็
และการ
ลุกนะเขาเขก
นั่งเลย
อุปสมบทแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาจะอุปสมบทในพระพุทธศาสนา
หัวนะ
เมื่อฝึกซ้อมอบรมแล้วจึงแต่งตั้งให้ พระครูธรรมธรอภิรักษ์ฐานวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดน้อย พระอธิการปิยมิตรทีปธรรมโม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดสว่างอารมณ์ พระอธิการจำรูนกัลยาโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ประจำวัดสุข้าม พระอธิการอำนาจ จันทาโภเป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดดอกไม้ พระครูปลัดทวัฒน์ เตชะธรรมโม เป็นพระกรรมวาจาจารย์
เดี๋ยว
ประจำวัดทุ่ง พระใบดีกาสถาปัตย์
รับไปก่อนรับไปก่อน
สุรพันโทเป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดกาญจนลิน พระครูสังฆลักษณ์อนุชาติ ปัญญาปโชโต เป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดชันสูตร
ถ้าถ่ายจริงภาพเสีย ถ้าถ่ายจริงภาพเสีย
พระอธิการธีรพงศ์สุภัทโท
พ่อหันหน้าไปทาง
เป็นพระกรรมวาจาจารย์
เสียหมดอ่ะเสียเลย
ประจำวัดตลาดโพ
เสีย
พระอธิการพงพันธ์กิติวังโสเป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดสุภาพัฒนาราม
ถ่ายจริงเสีย
พระอธิการอาวุธชินวังโสเป็นพระกรรมวาจาจารย์
โอ้ก๊อฟไม่บอก
ประจำวัดยายสร้อย พระมหาอัตพล
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ
เฮ้ย
อธิจิตโตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดพระแก้ว
หลวงพ่อหันมา
พระมหาพีระ ฐานวีโลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดสาธุการาม พระประหลัดณัฐพงศ์ปสันโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์
ว่าแก
ประจำวัดน้อยนางหงส์
ถ่ายแกนิ่งๆ แล้วบิดมาทางนี้ภาพเสียหมด
พระอธิการ สาร ทัศน์ ผาสุโก
ต้องมอง
เป็นพระกรรมวาจาจารย์ประจำวัดเสมาทอง แต่งตั้งณวันที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 พระธรรมวชิรกวี
ไม่เสีย
เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
ที่เราไม่ได้ถ่ายมาถ่ายเหมือนเมื่อก่อนเราเจ๊ง ไม่ได้เลย
ผมไลฟ์สดอยู่
นะ
คำสั่งเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเรื่องแต่งตั้ง สารสนเทศคณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี คณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ได้ดำเนินการโครงการและกิจกรรมต่างๆตามนโยบายการบริหารกิจการคณะสงฆ์6ด้าน รวมถึงงานที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายนอก
ไม่อันเลย
ทั้งนี้การดำเนินงานในแต่ละโครงการ และกิจกรรมนั้นสมควรมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้ออกไปสู่สาธารณชนอันเป็นประกาศให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบการดำเนินงานของคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อที่จะได้ร่วมอนุโมทนาตลอดจนการสนับสนุนส่งเสริมกิจการทางพระพุทธศาสนา ยังความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นแก่มหาชนอย่างกว้างขวาง จึงเห็นสมควรแต่งตั้งผู้รับภาระธุระงาน สารสนเทศคณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี อาศัยอำนาจตามความในข้อ 15 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 และแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระมหาสุวิทย์ ฐานะวุฒโธเป็น สารสนเทศคณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี พระมหาธนชัย ธนชโยเป็น สารสนเทศคณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี พระสมุจิรวัฒน์ วิสุทโธ เป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี พระสมโพธิธรรมวิสุทโธเป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรี พระมหาวิทวัฒน์ อริยวิญญูเป็นสารสนเทศประจำ คณะสงฆ์ อำเภอเมืองสิงห์บุรี พระครูวินัยทรสุเมธี สิริปัญโย เป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำอำเภออินบุรี พระครูใบดีกาบุญเลิศ ปาสาโท เป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำอำเภอพรหมบุรี พระมหากิตติคเนศ อานันโทเป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำอำเภอบางระจัน พระใบฎีกาอนุวัฒน์ วชิรยาโนเป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำอำเภอท่าช้าง พระครูสมุมานพอภโยเป็นสารสนเทศคณะสงฆ์ประจำอำเภอค่ายบางระจัน แต่งตั้งณวันที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
ต้องไปเอาใบที่ผู้ว่า